สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามาดูตัวหนีบนะคะ มันเป็นตัวหนีบชื่อ ukanmuri นะคะ มันไว้หนีบหนังสือที่แบบเวลาเราอ่านหนังสือหนาๆแล้วอยากให้มันกางทิ้งไว้นานๆนะคะ แบบนี้แหละ ลองใช้แบบนี้นะ แล้วตรงตัวหนีบเนี่ยมันโค้งอยู่ 2 จุดใช่ไหมคะ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงที่หนีบเนี่ยมันจะไม่บังตัวหนังสือในหนังสือที่เราจะอ่านละนะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้มันเป็นลายการ์ตูนละน้องมอฟซันนะคะ นี่สีชมพูกับสีฟ้าอันเมื่อกี้นะ ที่จริงมันก็มีหลายลายมากเลยนะ อันนี้ที่กำลังให้ดูนะคะ มันเป็นมูมิน เป็นแบบใสนะคะ มีมูมินสองลายนะคะ Little Me กับมูมิน แล้วก็มีอีกอันนึงก็คือลายสนูปปี้ ที่จริงมันมีแบบสีเรียบๆธรรมดาไม่มีลายการ์ตูนด้วยนะคะ ลองหาซื้อดูนะคะ แล้วก็มีอีกขนาดหนึ่งก็คือขนาดมินิเล็กกว่าอันที่แนนถืออยู่หน่อยหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามช่องทางโซเชียลของแนนด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะหาสินค้าน่ารักน่ารักเกี่ยวกับเครื่องเขียนมาที่ญี่ปุ่นมาแนะนำกันอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ